把浪漫留在巴黎埃菲尔塔顶，把激情留在马尔代夫冲浪 party。骑着你的电驴，我弹着尤克里里，一起爬山看日落，不要哭泣。
สวัสดีครับท่านผู้ปกครองและก็นักเรียนครับวันนี้ครับเจอกับคุณครูกิติพงษ์ทองชูครับหรือครูป๊อปนะครับในวิชาพละศึกษาครับชั้นประถมศึกษาปีที่4ครับนะเรื่องที่จะสอนวันนี้ครับเป็นเรื่องของการรับแรงการใช้แรงในการเล่นเกมหรือกีฬาซึ่งเป็นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับถ้าอยู่ที่โรงเรียนคงจะสนุกเพราะเป็นวิชาที่เน้นการปฏิบัติซะส่วนใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นการรับแรงและการใช้แรงในการเล่นเกมหรือกีฬาซึ่งก็จะเป็นลักษณะการปฏิบัติให้นักเรียนทำกิจกรรมต่างๆโดยการรับแรงนะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นการใช้แรงในการกระทำต่างๆไม่ว่าจะมีวัสดุอุปกรณ์หรือการใช้แรงโดยการไม่ใช้อุปกรณ์หรือการใช้อุปกรณ์ก็แล้วแต่ในการเล่นเกมหรือกีฬานะครับโดยการเรียนการสอนนี้ครับจะมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับแล้วนักเรียนจะได้เรียนรู้อะไรบ้างวันนี้ครับพร้อมแล้วเชิญครับ ก่อนอื่นครับจุดประสงค์การเรียนรู้ครับเพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้นะครับมีความเข้าใจในเรื่องของการรับแรงการใช้แรงในการเล่นเกมหรือกีฬานะครับการใช้แรงอย่างเช่นการยิงธนูนี่เป็นการใช้แรงโดยตรงการรับแรงบางทีเราอาจจะใช้การรับแรงโดยการใช้มือในการรับแรงหรือร่างกายในการใช้รับแรงหรือบางทีก็จะเป็นลักษณะการถือลูกตะกร้านะครับถือตะกร้ารอรับลูกแชร์บอลนะครับขออภัยนะครับนะก็เป็นการรับแรงจากการยิงลูกแชร์บอลซึ่งลอยอยู่กลางอากาศแล้วเราถือตะกร้าเป็นการรับลูกลงสู่ตะกร้าเป็นการรับแรงลักษณะของการใช้ วัสดุอุปกรณ์เครื่องมือในการรับแรงอีกอย่างหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ การดำเนินชีวิตตามปกติครับนักเรียนต้องใช้อาศัยในการนะครับ อาศัยทักษะในการเคลื่อนไหวร่างกายครับเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่เสมอเช่นการเดินการวิ่งการนั่งการยกวัตถุเป็นต้นเพื่อให้ร่างกายของเรานั้นเจริญเติบโตอย่างสมบูรณ์และแข็งแรงโดยหลักการเคลื่อนไหวร่างกายมีอยู่ด้วยกัน3ประการครับเดี๋ยวเราจะเรียนรู้กันว่า3อย่างนั้นมีอะไรบ้างแต่ก่อนอื่นเราย้อนกลับไปดูก่อนว่าทักษะในการใช้ชีวิตประจำวันที่เราใช้กันอยู่ครับในการรับแรงและก็การใช้แรงอย่างยกตัวอย่างการยกโซฟาเป็นการ รับแรงของวัตถุอยู่แล้วเรายกน้ำหนักนะของโซฟาขึ้นมาจากแรงโน้มถ่วงของโลกเรียกว่าการรับน้ำหนักหรือการรับแรงจากการยกสิ่งของนะครับ นะครับการเล่นกีฬาหรือเล่นลูกแชร์บอลชายหาดนะครับวอลเลย์บอลชายหาดนะก็เป็นการทั้งรับแรงแล้วก็ใช้แรงรับแรงจากที่ลูกกระดอนลงสู่ร่างกายเรารับแรงกระแทกแล้วก็ใช้แรงในการส่งลูกขึ้นลอยสู่กลางอากาศอีกรอบหนึ่งนะครับอย่างนี้เป็นต้นแม้กระทั่งการนั่งการวิ่งก็ถือว่าเป็นการรับแรงและใช้แรงนะครับ การนั่งเป็นการรับแรงจากการที่เรารับน้ำหนักตัวเอง ซึ่งบริเวณที่รับน้ำหนักตัวเองก็คือก้นและฝ่าเท้าในการรับน้ำหนักทรงตัวอยู่นะครับนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเรียนรู้หลักการเคลื่อนไหวร่างกายซึ่งมีด้วยกัน 3 ประการหรือ 3 แบบว่ามีอะไรบ้างนะครับ พร้อมแล้วเชิญครับ 1 ครับ การเคลื่อนไหวในเรื่องของการรับแรงนะครับ การรับแรงเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายโดยร่างกายจะออกแรงรับน้ำหนักของตนเองนะครับ ขณะเคลื่อนไหว เช่น การเดิน การวิ่ง การกระโดด และยังใช้ในการเล่นกีฬาอีกด้วย เช่น การรับลูกบอลเป็นต้นนะครับ อย่างที่คุณครูบอกครับ การรับแรงในที่นี้ เรารับแรงหรือการลักษณะย่อยเป็น 2 แบบก็คือ การรับแรงโดยใช้ น้ำหนักตัวเองในการรับแรงในการเคลื่อนไหว เราเดินการก้าวขาไปข้างหน้านะครับ แล้วก็รับน้ำหนักของตัวเอง สังเกตง่ายๆครับ คนน้ำหนักมากกับคนน้ำหนักน้อย เวลาก้าวขาหรือว่าเวลาวิ่ง ก็จะมีการวิ่งที่ซึ่งมีความกระปี้กระเป๋าและการ ความเร็วหรือความหนืดหรือความช้าต่างกันนะครับ เพราะคนผอมเวลาวิ่งจะแบกน้ำหนักตัวเองอยู่ที่ประมาณสมมุติว่าอยู่ที่ 50 กิโลกรัมนะครับ แล้ววิ่งในระยะทางเนี่ยนะครับนะโดยน้ำหนักตัวเอง 50 กิโลกรัม อีกคนนึงน้ำหนัก 100 กิโลกรัม มากกว่าเป็นการ 2 เท่า ฉะนั้นคน 1 คนที่ผอม 50 กับ 100 กิโลกรัม จะมีการแบกน้ำหนักต่างกันนะครับเขาเรียกว่าเป็นการแบกน้ำหนักหรือรับน้ำหนักตัวเองนั่นเองในการที่จะต้องก้าวขาในการที่จะต้องสู้กับแรงโน้มถ่วงโลกในการวิ่งไปข้างหน้านะครับเขาเรียกแบกภาระหรือแบกน้ำหนักตัวเองนั่นเองนะครับ จึงมีการออกกำลังกายการเคลื่อนไหวเนี่ยในคนรูปร่างผอมกับคนรูปร่างอ้วน ก็จะมีการเคลื่อนไหวซึ่งระยะเวลาในการเคลื่อนไหวหรือระยะทางในการออกกำลังกายเนี่ยก็จะแตกต่างกันนะครับนะฉะนั้นการออกแรงก็คือการแบกน้ำหนักตัวเอง อันนั้นคือลักษณะแบบหนึ่ง อีกแบบหนึ่งคือการใช้แรงในการกระทำนะครับในการรับแรงก็คือใช้มือปัดลูก ลูกเตะมาแรงมากเราใช้ข้อมือในการปัดลูกนะครับใช้แรงในการวิ่งอย่างการเลี้ยงบาสเกตบอลนะครับแล้วก็ใช้แรงในการเอามือกดลูกบาสเกตบอลเพื่อให้กระดอนพื้นและเราวิ่งไปรับเป็นการเคลื่อนไหวไปข้างหน้านะครับโดยการรับแรงน้ำหนักตัวเอง แล้วก็รับแรงจากลูกกระดอนจากพื้นสู่มือเรานะครับนั้นการรับแรงก็จะมีกันหลักๆคือ2แบบ 1 รับแรงของน้ำหนักตัวเองกับรับแรงจากการกระทำนะครับ โดยวัตถุอื่นซึ่งไม่ใช่ร่างกายนะครับดังรูปภาพนะรูปแรกจะเป็นเด็กผู้หญิงกับเด็กอ้วนวิ่งอันนี้รับแรงน้ำหนักตัวเองโดยตรง นะครับส่วนรูปของการรับลูกฟุตบอลและหรือลูกบาสเกตบอลจะเป็นการรับแรงของวัตถุ ซึ่งมาโดนตัวเราหรือเรารับวัตถุด้วยความแรงของลูกนะครับ อันที่2ครับการเคลื่อนไหวในการใช้แรง นะครับการใช้แรงเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายที่กล้ามเนื้อได้ออกแรงเมื่อเคลื่อนไหวลักษณะต่างๆเช่นการเตะลูกบอลการขว้างลูกบอลเป็นต้นการใช้แรงในที่นี้หมายถึงว่าการใช้พละกำลังของตัวเองในการที่จะ ใช้แรงกระทำในการจะกระดอนลูกนะหรือในการเลี้ยงลูกต่างๆซึ่งการใช้แรงพวกนี้ครับทั้งหมดนี้นะครับเป็นการใช้แรงโดยการ ต้องการให้วัตถุเคลื่อนที่ ไปยังทิศทางหรือไปยังจุดหมายที่เราต้องการนะครับในการใช้แรงส่งลูกบาสจากจุดหนึ่งไปให้เพื่อนอีกจุดหนึ่งนะครับ ต้องการจะ รับลูกวอลเลย์บอลในการ under ลูกนะครับในการใช้แรงนะครับในการส่งเพื่อให้ลูกเนี่ยข้ามตะข่ายไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับฉะนั้นการเคลื่อนไหวในการใช้แรงเนี่ยนะครับเราก็จะมีการเคลื่อนไหวโดยการเดินวิ่งกระโดดแล้วแต่เลยนะครับแต่หลังจากนั้นครับเราก็ใช้แรงในการส่งลูกนะครับหรือในการรับลูกนะครับหรือในการกระดอนลูกตั้งไปบางครั้งการใช้แรงบางครั้งเราอาจจะใช้แรงมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับวัตถุเช่นบางคนครับเสิร์ฟลูก วอลเลย์บอลข้ามมาเราตั้งมือเฉยๆในการรับแรงแล้วส่งแรงไปเบาๆลูกก็ไปไกลแล้วเพราะมันมีแรงส่งนะครับแต่ถ้าเกิดเราส่งแรงไปมากลูกก็ไปมากเหมือนกับการเตะบอลเตะแรงนะครับเตะลูกโด่งลูกก็ไปไกลนะครับเตะเบาๆเตะลูกแปรลูกก็จะค่อยๆกลิ้งไปข้างหน้านะครับขึ้นอยู่กับว่าเราใช้แรงมากหรือใช้แรงน้อยในการกระทำของวัตถุนะครับ โอเคนะครับ อันที่3ครับอันสุดท้ายครับคือการเคลื่อนไหวในการ เรื่องของความสมดุลนะครับการเคลื่อนไหวในเรื่องความสมดุลนะครับความสมดุลเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายในแบบต่างๆที่ผู้ปฏิบัติครับสามารถทรงตัวอยู่ได้โดยที่ตัวไม่เอียงและไม่ล้มเช่นการเดินบนคานทรงตัวการต่อตัวเป็นต้น ครับอธิบายขยายความก็คือเรื่องของความสมดุลนะครับย้อนกลับไปอดีตนิดนึงนะครับก่อนที่นักเรียนจะมาอยู่ป.6 ได้นะครับนักเรียนอยู่เป็นใบทารกนะครับเมื่อเกิดมาปุ๊บนักเรียนจะเดินไม่ได้นักเรียนจะคลานนะจะนอนอยู่เฉยแล้วก็กินพัฒนาการครับก็จะมีกล้ามเนื้อที่มัดใหญ่ขึ้นก็จะเริ่ม คว่ำตัวได้เริ่มคลานได้เริ่มยืนตั้งไข่ได้นะครับแล้วก็ค่อยๆเดินนะครับแล้วก็วิ่งได้แล้วก็เคลื่อนไหวได้อย่าง ปัจจุบันนี้นะครับเป็นวิวัฒนาการนะครับโดยเด็กนักเรียนอยู่ป.6 เนี่ยนักเรียนได้มีกิจกรรมต่างๆในการเคลื่อนไหวได้เรียนรู้ได้ปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นทั้งในโรงเรียนและนอกโรงเรียนอยู่แล้วนะครับแต่ การเคลื่อนไหวร่างกายในเรื่องของความสมดุลณปัจจุบันนี้ครับนักเรียนสามารถรักษาความสมดุลได้โดยวิวัฒนาการแต่นักเรียนบางคนยังไม่สามารถปั่นจักรยานได้อย่างนี้คุณครูยกตัวอย่างให้เห็นภาพบางคนครับพอขาขึ้นบนจักรยานแล้วล้ม เพราะไม่มีความสมดุลของจักรยานจักรยานมี2ล้อครับถ้านักเรียนนั่งบนจักรยานแล้วปั่น นะครับบางคนปั่นจักรยานเป็นบางคนปั่นไม่ได้หรือปั่นไม่เป็นนะครับความยากของการปั่นจักรยานคือการรักษาความสมดุลของร่างกายเพราะจักรยานมี2ล้อล้อหน้าล้อหลัง2ล้อนักเรียนเอาเท้าเหยียบบนที่พักเท้าและปั่น พอปั่นปุ๊บจักรยานจะเคลื่อนไปข้างหน้านักเรียนต้องรักษาความสมดุลของร่างกายให้ได้เพื่อไม่ให้จักรยานเนี่ยล้มและเราทรงตัวอยู่บนจักรยานได้โดยการถีบหรือปั่นนะครับมันก็จะเคลื่อนไหวหรือเคลื่อนที่ไปข้างหน้าโดยการกระทำจากการปั่นจักรยานของเราเองนะครับอันนี้เป็นการยกตัวอย่างให้เห็นภาพถึงการปั่นจักรยานซึ่งคุณอยู่ป.6 แล้วบางคนยังปั่นไม่เป็นนะครับความยากอยู่ที่ความสมดุลครับจริงๆลึกๆแล้วความยากคืออยู่ที่ความกลัวของนักเรียนเองอีกส่วนหนึ่งกลัวเจ็บกลัวล้มนะครับอันนี้ยกตัวอย่างให้เห็นภาพคราวนี้กลับมาเรื่องของปัจจุบันการเล่นกีฬาเช่นเดียวกันครับการเล่นกีฬาโดยการเลี้ยงลูกบาสเกตบอลเล่นแชร์บอลว่ายน้ำยิมนาสติกมวยสกีนะครับแม้กระทั่งการเล่นกีฬาพื้นบ้านนะครับต่างๆนะความสมดุลเข้ามาเกี่ยวข้อง นะครับยกตัวอย่างง่ายๆครับนักเรียนเล่นกีฬานักเรียนวิ่งเลี้ยงลูกฟุตบอลเลี้ยงไปเลี้ยงไปเลี้ยงไปเวลานักเรียนเลี้ยงลูกไปข้างหน้าลำตัวเราจะเอนไปด้านหน้า แต่นักเรียนไม่ล้มไม่ล้มเพราะอะไรครับเพราะนักเรียนมีขาข้างใดข้างหนึ่งค้ำอยู่ข้างหน้าเพื่อรับน้ำหนักเวลาเราพุ่งตัวข้างหน้าเช่นเดียวกันกับการที่เราจะ หงายหลังหรือเราจะล้ม เวลาเราหงายหลังหรือเราจะล้มปุ๊บนักเรียนก็จะใช้วิธีการเขาเรียกว่าปฏิกิริยาตอบสนองแบบฉับพลัน เวลาล้มหงายหลังไปข้างหลังปุ๊บเราจะใช้ขาข้างใดข้างหนึ่งถอยไปข้างหลัง1ก้าวเพื่อให้ค้ำยันร่างกายเราไว้เพื่อไม่ให้ก้นกระแทกพื้นหรือหลังกระแทกพื้นนะครับหรือบางครั้งเราอาจจะไม่ใช้เท้าค้ำยันแต่ไปใช้มือแทนนะครับเขาเรียกว่ารักษาความสมดุลแต่เมื่อเรารักษาไม่ได้เราก็จะล้มลงไปนะครับเหมือนเด็ก เด็กเล็กๆเรายังหาความสมดุลไม่ได้แต่พอโตมาแล้วเราหาความสมดุลในการเดินในการเคลื่อนไหวได้แต่บางครั้งเราก็ยังทำได้ไม่ดีพอนะครับนะฉะนั้นการเดินบนทรงคานทรงตัวยิ่งคานหน้าไม้กว้างยิ่งเดินง่ายพอหน้าไม้เริ่มแคบยิ่งเดินยากเพราะจุดศูนย์ถ่วงมันจะเริ่มน้อยลง หรือจุดในการที่เราจะรับน้ำหนักเราเนี่ยน้อยลงนั่นเองนะครับง่ายๆแผ่นไม้แผ่นหนึ่งใหญ่กับแผ่นหนึ่งเล็กแผ่นเล็กจะเดินลำบากกว่าฉะนั้นสมดุลก็จะยากกว่าและเกิดอาการ ลำตัวเอ็นเอียงโคลงเคลงและอาจจะล้มได้นะครับนะดังนั้นความสมดุลของการเล่นกีฬาหรือการเคลื่อนไหวร่างกายถือว่าเป็นองค์ประกอบหนึ่งในการรับแรงและใช้แรงนะครับบางทีลูกแรงเราต้องหงายหลังถอยหลังไปรับ ถ้าลูกเบาเราก็ต้องเดินไปข้างหน้าเพื่อรับลูกให้ได้นะครับนะอย่างที่ครูเคยสอนเรื่องของกีฬาแชร์บอลลูกแรงถอยหลังลูกเบาก้าวหน้านะครับในการรับลูกนะครับ มาสรุปความรู้ครับช่วงสรุปความรู้ครับการรับแรงการใช้แรงความสมดุลทั้ง3หัวข้อนี้ครับนักเรียนปฏิบัติอย่างถูกวิธีไม่นะครับ ปฏิบัติอย่างถูกวิธีหมายถึงว่ารู้ว่ารับแรงรับยังไงใช้แรงใช้ยังไงและสมดุลทำยังไงถึงจะเกิดความปลอดภัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตประจำวันหรือการเล่นเกมหรือกีฬาเพื่อความปลอดภัยของตนเองนะครับและคนรอบข้างนักเรียนต้องปฏิบัติและก็เรียนรู้ให้ถูกวิธีนะครับยกตัวอย่างรูปภาพในเรื่องของการรับแรงและการใช้แรงอย่างความสมดุลนะครับ ถ้าเป็นการเล่นกีฬาอย่างเช่นลูกนี้ครับมันจะมีคนถือลูกบาสเกตบอลกำลังจะกระโดดดังห่วงหรือยิงเข้าห่วงนะครับก็จะมีการกระโดดไปงานป้องกันนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ลูกเข้าห่วงนะครับการป้องกันในที่นี้เราก็ต้องดูความ เหมาะสมดูความปลอดภัยและดูกติกานะครับถ้าเรากระโดดปกติ แล้วเราไม่เอามือไปโดนตัวของผู้กระโดดเข้ามาอันนี้ไม่ฟาวล์นะครับฉะนั้นการเล่นเกมหรือกีฬาต้องคำนึงถึงเรื่องการรับแรงการใช้แรงความสมดุลและคำนึงถึงกฎกติกามารยาทในการเล่นด้วยอันนี้สำคัญสำหรับการเล่นกีฬาแต่คราวนี้มาเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันบ้างนะครับ การรับแรงการใช้แรงของความสมดุลเรื่องของการยกของ การยกของก็จะมีท่าทางที่ยกที่ถูกต้องกับท่าทางที่ยกที่ผิดนะครับอย่างรูปแรกครับเป็นการยกของที่ถูกต้องถูกวิธีเป็นรูปสีเขียวนี้ครับเป็นการรับน้ำหนักเห็นไหมครับร่างกายตรงของเราครับส่วนที่รับน้ำหนักคือส่วนของ 1 ฝ่าเท้าเท้าด้านหน้า 2 หัวเข่า แล้วก็บริเวณ ปลายเท้าข้างหลังนี้ตรง 3.1 2 3 เป็นจุดที่รับน้ำหนัก โดยเราก้มหยิบสิ่งของขึ้นมาแล้วใช้แรงจากต้นขาในการดันพื้นหรือดึงตัวเองขึ้นมาอาจจะใช้แรงของหัวไหล่เข้ามาเกี่ยวข้องแต่อย่างน้อยมีหัวไหล่มีเท้าหนึ่งข้างอีกข้างหนึ่งคือข้อหัวเข่าและปลายเท้าแล้วก็ฝ่ามือในการยกของ อันนี้คือเป็นการเขาเรียกกระจายน้ำหนัก เป็นการยกของโดยที่ทำให้ร่างกายเนี่ย ไม่ได้รับการบาดเจ็บหรือเป็นการปฏิบัติที่ถูกต้องแต่ถ้าเกิดนักเรียนปฏิบัติที่ผิดดูภาพที่ผิดครับ ถ้าอย่างนี้คือนักเรียนก้มลงไปไม่ยอมเอาเข่าลงพื้นข้างสองข้างก้มเวลาเราก้มครับหน้าเราจะขมำธรรมชาติแล้วปุ๊บนะเราก้มลงไปปุ๊บเรายกสิ่งของมาจุดที่รับน้ำหนักของการยกของขึ้นมาครับจะเป็นหลังหรือกระดูกสันหลังนะครับซึ่ง เมื่อยกของหนักๆแล้วเป็นการยกเพื่อหนีแรงโน้มถ่วงของโลกขึ้นไป นะครับเป็นการกระทำโดยการยกน้ำหนักขึ้นไป หลังจะเกิดการบาดเจ็บได้นะครับแล้วก็เกิดอาการอักเสบได้ข้อต่อต่างๆอาจจะเสื่อมได้ฉะนั้นระวังนะครับการปฏิบัติชีวิตประจำวันอย่างถูกต้องและปลอดภัยนะครับเรียนแล้วนำไปใช้ด้วยนะครับ การบ้านครับการบ้านของนักเรียนชั้นป .4 ครับให้นักเรียนทำแบบเสนอผลงานที่ 2.2 ครับหน้าที่ 8 ครับเรื่องการรับแรงการใช้แรงในการเล่นเกมหรือกีฬานะครับโดยจะมีรูปภาพแบบนี้ให้นักเรียนในหน้าที่ 2.2 หน้าที่ 8 นะครับโดยที่นักเรียนจะเห็นว่าช่องสี่เหลี่ยมเนี่ยมีแค่ 2 ช่องนี้นะครับให้นักเรียนตีช่องเพิ่มไปอีกช่องนึงเป็นช่องที่ 3 นะครับเพราะการเรียนเรื่องนี้ครับจะมี 3 หัวข้อครับ 1. การรับแรงการรับแรงคืออะไรครับรับแรงนะครับ 2. การใช้แรง 3. ความสมดุล 3 เรื่องครับให้นักเรียนเขียนสรุปความรู้มาครับเขียนไม่ต้องเยอะครับเขียนสรุปความรู้มาเฉยครับ หรือบางครั้งอาจจะเขียนว่าการรับแรงจากการกระทำอะไรการใช้แรงจากการกระทำอะไร และก็การสมดุลหรือการสร้างความสมดุลจากกิจกรรมอะไรนะครับหรือจะอธิบายความหมายและความเข้าใจมาทั้ง3ประโยคก็ได้ใครไม่เข้าใจการทำการบ้านสงสัยให้ถามคุณครูป๊อปนะครับนะผู้ปกครองไม่ได้เรียนรู้กับเราครับนักเรียนเป็นคนเรียนนะครับนักเรียนต้องรู้นะครับถ้าไม่รู้ให้ไลน์มาหาคุณครูป๊อปหรือโทรมาก็ได้นะครับยินดีให้คำตอบนะครับและให้คำปรึกษานะครับแล้วอย่าลืมทำการบ้านส่งคุณครูด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ